สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกแปด แยกหนึ่งเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถมือสองคุณภาพดีเกรด เอ นะคะ ไม่ควรพลาดที่เพชรยนต์ของเราเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ มีขับฟรี เก้าสิบ วันเครดิตจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ วันนี้นุชจะพามาดูเจ้าเป็นเอ่อ Honda Jazz นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้จอดอยู่ที่สาขาหนึ่งของเราเลยนะคะ รถสวยๆนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยมีอยู่คันเดียวนะคะ เพิ่งรับเข้ามานะคะ ใครสนใจก็รีบโทรมาหานุชด่วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดรอบคันของตัวรถคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นโฉมปี สองพันสิบสอง มาพร้อมกระจังหน้าสีดำแบบนี้ให้เลยนะคะ ตาสัญลักษณ์ Honda สีโครเมียมตรงกลางสวยๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมนะคะ ตัวนี้มีที่ระบายความร้อนด้านล่างให้แบบนี้สวยๆเลยเนาะมาในส่วนเรื่องของไฟนะคะสำหรับตัวนี้จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อม ตัวแม็ทเดิมนะคะ เป็นแม็ทเดิมจาก Honda เลย แม็ทเดิมๆจากโรงงานนะคะ พร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ รถสวยๆนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างเลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับสีรถนั่นเองนะคะ ด้านข้างตัวรถไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ เป็นเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีกอไม้เลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรอบข้างของตัวรถนะคะ นี่นะคะ ก็จะมาพร้อมแม็ทเดิมจากโรงงานนะคะ ทั้งสี่ล้อเลย ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นนั่นเองนะคะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ตัวแจ๊สคันนี้จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านหลังสวยๆนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ คันนี้ ไฟเบรกด้านล่างให้ด้วยนะคะ สเกิร์ตด้านหลังออกมานะคะ แล้วก็มาพร้อมเสาอากาศด้านหลังแบบนี้ให้เลยนะคะ คันนี้จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากดูรถจริงก็ไม่ควรพลาดแวะมาหานุชได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะคะ แล้วก็โทรมาหานุชได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองคุณภาพดีเกรด เอ นะคะ ก็ไม่ควรพลาดที่เพชรยนต์ของเราเช่นเดียวกันนะคะ เรามารับชมในส่วนเรื่องของภายในเอ่อภายนอกตัวรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานุชจะพาไปรับชมนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรให้เล่นบ้างนะคะสำหรับภายในตัวรถเนาะ อ่ะถัดมานะคะตัวนี้นะคะจะมาพร้อมเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าเลยนะคะ ใหม่ๆสวยๆนะคะ Honda Jazz คันนี้ แล้วก็มาในพร้อมที่แบบว่าสะอาดมากด้านในตัวรถคือสวยงามมากๆเลยนะคะโฉมของปี สองพันสิบสอง ถัดมานะคะจะมาพร้อมตัวนะคะเอ่อพวงมาลัยนะคะ ที่มีไม่มีลูกเล่นอะไรให้เลยเนาะสำหรับด้านข้างก็จะมีปุ่มกดนะคะ แล้วก็ มีหน้าจอตัวโชว์ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาในส่วนเรื่องของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ เราก็มีให้แบบว่ากดใช้งานได้ทั้งหมดเลย ควบคุมแอร์นะคะ ด้านข้างตัวรถใช้งานได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ ไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อม เอ่อที่เสียบสายบลูทูธอะไรได้หมดด้วยนะคะ แล้วก็ที่วางแก้วจะอยู่ตรงนี้นะคะสองช่องนะคะ สวยๆ และนี่ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวรถนะคะของ Honda Jazz คันนี้เลยใครที่สนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็ติดต่อสอบถามนุชเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะแวะมาดูรถจริงได้เลยนะคะที่เพชรยนต์นะคะสาขาหนึ่งของเรานะคะจอดอยู่ถนนเสรีไทยนะคะก็หกแปดแยกหนึ่งนั่นเองเนาะแล้วก็มาในส่วนเรื่องของเบาะหลังนะคะคันนี้ก็จะมาเป็นเบาะหนังเป็นเบาะผ้านะคะสวยๆนะคะด้านหลังตัวรถสามารถนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านไม่แออัดเลยนะคะเป็นรถห้าประตูสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ก็จะเป็น รอบๆของตัวรถคันนี้สวยๆ มาในส่วนเรื่องที่ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะคันนี้เดี๋ยวรถเปิดให้ดูเนาะว่าที่เก็บสัมภาระกว้างไหมอ่ะ นี่เลยนะคะถัดมาตัวที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะก็คือกว้างขวางมากๆเลยนะคะ Honda Jazz คันนี้สามารถเก็บข้าวของได้เยอะมากสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถกลับต่างจังหวัดช่วงเทศกาลนะคะก็ไม่ควรพลาดคันนี้เลยเนาะแล้วก็มาในส่วนเรื่องของตัวยางอะไหล่นะคะคันนี้เดี๋ยวให้ดูกันบ้าง คันนี้นะคะแม่ลงแม่แรงยางอะไหล่ครบทั้งหมดเลยนะคะนี่นะคะเป็นรถ เดิมจากโรงงานแท้เลยนะคะลูกค้าคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีก่อใหม่นะคะรถสวยๆอ่ะ สำหรับรายละเอียดรอบคันนะคะของตัวรถคันนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่อยากสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะแวะมาดูที่เพชรยนต์ของเราได้เลยหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะเดี๋ยวนุชส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมนะคะในส่วนตรงนี้นะคะนุชพาโปรโมชั่นมาฝากทางลูกค้าด้วยนะคะสำหรับตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันเลยนะคะลูกค้าไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะมี เครดิตดีนะคะสามารถจัดยอดได้เต็มเลยฟรีดาวน์กันไปเลยนั่นเองนะคะลูกค้าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยที่เพชรยนต์ของเรานะคะสำหรับตัวนี้เป็นรุ่น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส นะคะปี สองพันสิบสอง ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเลยคันนี้ผ่อนสบายๆนะคะไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลนะถือว่าวิ่งใช้งานน้อยมากๆเลยสีขาวสวยๆนะคะมาพร้อมเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ค่ะฟรีเก้าสิบวันนะคะแถมประกันฟรีอีกสองปีนะคะลูกค้าบัตรเติมน้ำมันอีก หนึ่งพัน บาทนะคะรับจุกๆไปเลยนะคะสนใจโทรมาหานุชด่วนเลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่ของเต็นท์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ